ครับผม ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงทางเข้าวัดแล้วนะครับ วัดหนองสีนวล ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี และได้ตั้งขบวนนะครับ เพื่อให้รถทุกคันมาพร้อม มาพร้อมมาพบครบทุกคัน ให้ให้รถทุกคันมาพบกันนะครับ เพื่อเราจะได้เดินทางเข้าสู่บริเวณวัดกันนะครับ
น่ารักมากๆขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
เอาถึงแล้วน้ำตกแล้วผมจะไปน้ำตก
ตอนนี้ก็เข้ามาในวัดแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำการขนน้ำลงเข้าที่เก็บน้ำครับ ของจากรถแต่ละคัน ที่เหลือก็หลวงพ่อว่าให้เอาไปไว้ในโบสถ์ที่กำลังจะสร้างนะครับ
เดี๋ยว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 ชะลอชะลอขยายแถวอยู่
ลงเชียงนี้ออกไปกันเลย
ไม่ที่หลังมันเอาลงไปแล้วเอาขึ้นมาก่อนดีกว่า
พี่เจ๊ก้มเลย
ใช่
กลับบ้านไปหลับสบาย กลับบ้านไปหลับสบาย
ชะลอชะลอชะลอ ข้างในไม่ทัน
มาไม่เห็นเหรอ
เออไอ้บอกเส้น
เนี่ยผ่านมาบานเลยโอ้โหเหี้ยเฮ้ยกูเข้าป่าว่ะ
ผมเป็นนายกครับเออผมเป็นลูกนายกครับผมต้องไปดูชาวบ้านครับว่าสบายดีหรือเปล่า ทหารก็สั่งมา
เข้าเข้าป่าแล้วแถมทำถนนด้วย
ก็แม่ดอกแม่กับได้บ่เห็นหน้า
รถมานาทีอะครับ
แป๊บหนึ่งเด้อเดยวซอยเดยวซอย
โอ้มา
เก็บภาพกัน
เดี๋ยวไปไป
อ๋อ
<laughs>
นี่ครับน้ำที่เรานำมาถวาย
เออเนี่ยเอาถุงมือมาให้เนี่ย เอาถุงมือ
รู้ป่าวะนะ ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้
อ๋อ
มันแค่ลุงป้อมไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
ฮะเปิดดิ ข้างในต้องใส่ปะ
ข้างในมีแล้ว
โผล่หัวมาทำไง
นี่นี่นี่แอบแอบเต็มเลยเนี่ย
อยู่หลังเบาะ
ตีตีจะเต็มตี
นอกในอ่ะ
อากาศมันดีมันเย็นสบายข้างนอกในแหละพี่
โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ทำอะไร
คำถวายตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินามะยังพันเต ปังสกุรานิ สปริวารานิ ถวายภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต อิมาอิเมทานังโหตุ ข้าพเจ้า เดี๋ยวโทษโทษสุขี สุขติ สุขโต สุขโภคัง วรัง หิตายะ สุขายะ นปฏิโยโหตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุล จีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หิตายะ นะโมพุทธายะ พระเจ้าห้าพระองค์ โปรดพิจารณาทรัพย์ ของข้าพเจ้าขาวสะอาด ขอตั้งปฏิสนธิ กุศลธรรมา วิเศษโส ทรัพย์ข้าพเจ้า หนึ่งแสนมาโต ยกกรณี สร้างสร้างพระอุโบสถ วัดหนองวัดหนองสีมาเออน้อง สีนวล ตำบล ด่านทับตะโก อำเภอ อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี สุขี สุขติ สุขโต สุขโภคัง หิตายะ สุขายะ อปโยโหตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หิตายะ นะโมพุทธายะ พระเจ้าห้าพระองค์ โปรดพิจารณาทรัพย์ ของข้าพเจ้า ขาวสะอาด ขอตั้งปฏิสนธิ กุศลธรรมา วิเศษโส สองหมื่นเจ็ดพัน สร้างสร้าง สร้างสุขา ไว้นาราม วัดศรีนวล ถวายภิกขุสังฆตะ โอโนทยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ สุขี สุขติ สุขโต สุขโภคัง หิตายะ สุขายะ อปฏิโหโหตุ